รถเข้ามาล้างจ้ะ มาล้างรถกัน นี่จ้ะรถ ลงโซเชียลแน่เด้อ
เออ
<laughs> ลงโซเชียลมาล้างรถดิ
เออล้างรถที่อู่เลยเนาะ
เออ มีรถเข้ามาล้างล้างรถกันฝนตกล้างรถเด้อ
เออ
เออล่ะ โอ้ ฝนตกต้องละ
ไม่ทำเลย
ฝนตกต้องล้างรถนะลุงเนาะ
ว่า
<laughs>
เออต้องไม่ล้างเลย
เขามาเปลี่ยนนี่ยังอ่ะนี่
ไง
เขามาทำอะไร
นี่
วันนี้
มันเนี่ยมันขัดกันเลย
ล้อมันขัด
เออ
ลูกปืนมันแตก
ลูกปืนหรืออะไรนี่แหละ
อ๋อ
ไม่ไม่ล้างก็ไม่ได้ช้างบ่ายไม่ได้
ไอ้นั่นเหรอ ใส่มันเหรอ
เออ
ขุดมัน
ไถ่จะไถ่ไร ปลูกมัน
เอาแล้วทำไมได้ใส่ไอ้ตัวยกนั่น
เออแล้วก็แบบว่า ยกมันด้วยอะไรด้วย
ไอ้ไอ้ท่อนมันอ่ะนะ
เฮ้ย
อ๋อ ยกมันด้วย
เออ
ใส่มันไปด้วย
เออ
อ่า
ไม่ทำก็ไม่ได้ไม่ล้างก็ไม่ได้ช้างเน่งบ่ายไม่ได้
ไม่ล้างมันก็ประกอบยากอะเนาะลุงเนาะ
ช้างก็ไม่อยากบ่ายนะ
<laughs> ไม่มีลูกน้องมาได้แล้วนี่ ลูกน้องติดสอบ ลูกน้องไปสอบ กับติด เขาเรียกอะไรเขามีเขามีรถแห่วันนี้
โอ
เขามีรถแห่เขาขึ้นบ้านใหม่
้ บ่
ขึ้นบ้านใหม่เขาก็เลยจ้างรถแห่มา
ล้างล้างพอให้ช้างไม่เปื้อนก่อน <laughs> เปื้อนที่ตม
อ่า
ล้างแค่นี้ก่อน เพื่อเพิ่งได้ได้หรือเพื่อมันหรือซ่องเทพ
อ๋อ โอเคจ้าฝนตกล้างรถกันอ่ะ